ในนี้คะ เสร็จหรือยังคะ อ้าว
ยังครับ อีกนานเลย
โว้อีกกี่วินคะ
น่าจะสองร้อย
ว้าว ตอนนี้กี่ร้อยแล้วคะ
ตอนนี้ สี่ต่อเก้าครับ
โอ้ ให้ ให้ ให้เขาซ้อมไปก่อนไหมคะ
กำลังเข้ากันมาครับ
ให้หนูลงไหมล่ะ นี่จะได้ไปนอน เมื่อคืนก็นอนกันดึก
มีพลังแล้ว
งั้นหนูมีพลังได้ไงคะ หนูยังไม่ได้ก่อนนี้เลย
ได้กอดก็เหมือนเติมพลังแล้ว
โอ้ หนูจะเป็นคน หนูจะบอกว่าหนูจะเป็นคนแบบความอดทนสูงมากนะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้ ถ้ารับปากปุ๊บคือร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 อคือรอ แต่ถามว่าถ้าเขาซ้อมก่อนโอเคเราไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย เออถ้าได้รอคุยก็รอคุย ถ้าเขาต้องซ้อมอีกสักสองร้อยวินก็จะไปทำอย่างอื่น โย่
แป๊บนึง
เก้ เอาทไวไลท์มาซ้อมสักสองร้อยวินไหม
ซ้อมกับใคร
<laughs> นี่ไง ซ้อมกับ วินเทอร์เฟล
จะชนะในสักกี่ตา
เอาทไวไลท์มาซ้อมกับวินเทอร์เฟลไหม บอกได้เลยว่ายับยูยี่
ก็ไม่แน่นะ
เออว่ะก็ไม่แน่นะ
เมจิกเก็บสิบ
มงเก็บสิบ
ใช่เก็บเพื่อนตัวเองอะ
สิบ <laughs> หนูคะ ชุดนี้เหมาะจังเลยค่ะลูกน่ารักจัง
หมามิ
หมามิ
ชุดนี้หนูชอบชุดนี้
หมามิชอบให้หนูใส่ชุดนี้ค่ะน่ารัก
สีชมพู
ขยับไปตรงนู้นไหมคะ
ปะ
ไปค่ะ Such a nice to find you.
มันมีเราต้องรอแบบป๊าอีกนานมุ้ย
วิ่งไปหาป๊าป๊าไหม
ไป ปะ ป๊า ป๊าปี
ว่าไงครับ
ป๊าปีคิดถึง
ใช่เหรอโอ้มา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 
ใช่
มาก่อนนะ ก่อนครับ
อ๋อหนูจะคุยกับป๊าไม่ใช่เหรอ คุยกันไหมไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอลูก
ก็มีบอกหนูเองว่ามีคิดถึงอ่ะ
ไป
เปล่าครับลูกถามว่า อีกกี่วินคะ สองร้อย
อีกสิบ สิบกว่าวินครับ
โอเคครับ นี่นะหนูนะหนูนะ
หนูรอของขวัญ
สู้ๆนะครับเดี๋ยวหนูยืนยืนดูอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ แค่ครับ
ครับ ปวดมือไหม
สู้ค่ะป๊าป๊า
ปวดนิดนึง
ไหนขอดูหน่อย ไหน โอ้ ถ้านิ้วบวมจะทำยังไง มือบวมจะทำยังไง
อืมไม่น่าบวมอ่ะเครื่องพาคีเกาะตอนต่อยไป
อืม โอเคโอเค หนูไปรอตรงนู้นนะคะ
อะไรนะครับ
หนูไปรอตรงนู้นนะคะ
แค่ครับ
ครับ
ครับโอ้ยจอนเปิดเพลงทุกทุกอันนี้เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> ไปไปค่ะลูกมา
โอเค
มามาอุ้ม
สู้ค่ะป๊าป๊า
ครับ
ฮึบ
หนูผอมมาก
อืม หอมตุบเลย
หึทำไมผอมต้องเป็นตุ๊บอ่ะ
หอมตุบไงลูก
เอ้ยหมามีเขินทำไมอะหมามียิ้มทำไม
อะไร อะไร
เออ
โอ้ยแสบตาเลย โอ้ย
หมามีอะหมามีอาการออกอะ
โอ้ยแสบตาเลยลูกมันไม่ได้เขินเลยเลยโอ้โหเราคิดมาก
เออ
เราคิดมากหรือเปล่า
ใจเปล่า ไม่เปล่าเอ๊ะ ตั้งตั้งแต่ว่าหนูไม่เคยเห็นป้าแบบหวานกับใครต่อหน้าหนูเลย
จริงเหรอ
ใช่ เอาง่ายๆป้าไม่เคยเอาเอาผู้หญิงหรือเอาใครมาให้หนูรู้จักแบบว่าว่าแบบเป็นอย่างนี้เลยอะ
อืม
ใช่ไม่เคยคุยกับใครต่อหน้าหนูเลย
ดีเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรวะตรงที่เขาชี้นิ้วให้หนูแบบ โอ้ดีดี มามีก็ไม่รู้ค่ะมามีก็ไม่เคยมีใครทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
เอ้ย <laughs>
หนูนั่นแหละ ร้ายนักนะ
อะไรหนูไม่ทอเลยเลย ก็ก็มามาคิดถึงไงเดี๋ยวก็ได้ออกฟ้า
มายังไม่ได้พูดเลย
<laughs> มาพูดในใจ
มายังไม่ได้พูดเลย
เออพูดในใจแล้วหนูได้ยิน
อ๋อ
ใช่แล้วแบบเอาพูดในใจอะแล้วหนูแบบแอบได้ยินอ่ะ หนูก็เลยบอกขอฟ้า
หนูได้ยินได้ยังไงอ๋อหนูอยู่บนหลังม้ามันต้องได้ยินเลยเนาะ
คิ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 อีกแค่สิบกว่ารอบเอง หนูจะแบบหลับอ่ะ
อีกสิบกว่าวินค่ะลูก เขาต่อยตึงเพราะว่าเขาต่อยกันเองเห็นไหม
ใช่
ค่ะใช่เขาต้องตึงอยู่แล้ว เท่าไหร่นะครับเธอ สี่เท่าไหร่นะเก้าสี่เหรอ
หนูหลับ หนูไม่ได้ดูเลย
ฉันข้างรักฉันรู้ตัว ฉันข้างรักข้างรักมันเป็นอย่างนี้ เออ เมจิ อยู่ เมื่อกี้มีคนมาจุบอยู่อะ
อืม
หนูไม่เห็นเหรอ
ป้าป่าไง
ได้ไง
ใครเห็น
แล้วอยู่ยิ้มอะไร
หืม
ยิ้มอะไร
ยิ้มอะไรใครยิ้มไม่มีใครยิ้ม
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มี
โอเค ถ่ายรูปไป หนูถ่ายรูปไว้แต่หนูไม่กล้าลงว่ะ เขิน ลง story อ่ะ พี่ออโต้เนี่ยหนูเคยเจอแล้วนะหนูเรียกพี่ออโต้ด้วยตอนนั้นน่ะ ใช่ไหม ใช่ปะ ลงเลยเหรอ เออตอนนั้นหนูเรียกเขาพี่ออโต้ตอนนี้เขาเป็นลูกหนูเว้ย ก็อย่างว่าไม่มีใครรู้อนาคต ก็คนมาทำก็ผมมาแข่งรักก็คุณน่ารักน่ารักไม่หยุดพัก พรุ่งนี้ค่อยดู story แก๊งต่อ วันนี้ ยังไม่อยากเข้าไปเถียงกับไอ้พวกไปตลาดว่ะ รำคาญเถียงพูดไม่รู้เรื่องอะพวกพูดไม่รู้เรื่องอะหนูไม่ชอบพวกคนพูดไม่รู้เรื่องอะเข้าใจปะคือแบบอยากเอาชนะจนแบบตัวเองแบบพูดไม่รู้เรื่อง หนูไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบเลยไม่ชอบจริงๆนะเว้ยแบบพูดไม่รู้เรื่องจริงๆอะ คือไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่ in character มึงพูดไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้เหี้ย พูดแล้วโมโห งงมาก เขาน่าจะไม่ชอบอ่ะเออเขาน่าจะไม่ชอบแบบเขาน่าจะบัฟอ่ะ <laughs> ไบโพล่าเดี๋ยวไม่ใช่หนูหมายถึงว่าหนูนึกถึงเรื่อง story แก๊งไงรีบอกว่าเออมาแบบนู่นนี่นั่นอะไร เปิดแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากจะแบบ หนูก็แบบเอออยากจะแบบว่า
เฮ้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 
เข้าไปเหมือนกัน เอ้ยเรามาได้ไงวะเนี่ย
แม่ไม่แม่จ๋ามีคนให้ของขวัญหนูด้วย
อันนี้น้องเอ้ยหรือพี่เราอายุเท่าไหร่นะโมชิ
พี่หนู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 อายุเยอะกว่าหนูสิบเจ็ด
มีพี่เขาสิบแปด
แต่
มีพี่เขาสิบแปดแล้ว
แต่ อ้าวสิบหายละ สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรนะ
ชื่อออโต้ครับ
ออตโต้ โอ
ใช่ออ้โต้
หนูชื่อกุมาร
สวัสดีครับกุมาร
ม้ามีกุมารกับ
สวัสดีนะ
ม้ามีกุมารกับลูกกอกครับ <laughs> อยู่ไหล่ซ้ายไหล่ขวาน่ะ นี่แหละ ดูแลกันไปนะ
ครับเอ๊ะ
โอเค
เป็นเพื่อนเล่นกันได้เลยเนี่ยหนูว่าเป็นพี่ออโต้เป็นพี่ส่วน กุมารแล้วก็ลูกกอกเป็นน้องแต่ว่าลูกกอกยังไม่มาครับวันเนี้ย
ลูกกวางบอกว่าไม่ไหวอ่ะเห็นคิวแล้วไม่ไหวอ่ะ อยู่ดีๆหนูก็มาคิวหนึ่งเสยเลยเหมือนหนูได้พรจากพระเจ้า
จริงเหรอ
ใช่
โอ้
แต่น่าจะเป็นแบบว่าการที่หนูแผกฤทธิ์มากกว่า หนูแบบว่าทำให้คนอื่นแบบสลบแล้วหนูก็แบบว่าบาไล่เลย
อืม
อืม
มาได้เลย
ใช่ครับ
คุณตาลูก
ใครนะ โอ้ อ่า
อ่านโดนแล้ว
โดนอีกแล้ว
<laughs> โดนคุณตาปล่อยประจำ
มันมีคนแบบชอบทำร้ายคนอื่น
ใช่ คุณตาชอบใช้กำลัง
ใช่
อุ้มด้วย ฮะอุ้มหลานด้วยแฮะแปลก
มันมีหนูอยากขโมย
หนูอยากขโมยเหรอ
ใช่
ทำไมอะคะ
หนูง่วง
หนูง่วง <laughs> เวลาป้าก่อนก็ได้ค่ะหรือมีอยู่นี่ก็ได้
จะไปลาป่าดีกว่า
เดี๋ยวนะ เสร็จเสร็จหรือยังนะ ไปลาป้าก่อนก็ได้ปะคะ
โอเค มันมีไปกับหนู
อือฮึ หนูต้องลาป้านะคะแล้วพูดดีๆนะคะ
เอ้ยไม่ใช่หนู
ไม่ใช่แบบบอกว่ามามีคิดถึงนะคะลูก
เออ โอเคค่ะ
หนูไม่เอาของแล้วเหรอ
เอา หนู
หนูง่วง
อะ ป้า ป้า ป้าหายอ่ะ เดี๋ยวเขามีจอน
บอสบอสเมอร์บอสเมอร์
อ่าโอเคค่ะ
เปิดเพลงเก่ง <laughs>
โอเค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 
มันมีทำไมพี่จอนชอบเปิดเพลง
มาก็ไม่รู้ค่ะมาก็ได้ฟังเพลงจากพี่ชอนทั้งวันเลยค่ะลูก หนูจะลาป้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องยืนรอป้าตรงนี้ใช่ไหมคะ หรือฝากบอกพี่จอนเอาไว้
หนูหนูไปไหนก็ หนูหนูอยากเอาของขวัญ